กลายเป็นข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการลูกหนังยุโรปอีกครั้ง เมื่อแหล่งข่าวใกล้ชิดในอังกฤษรายงานว่า มีทีมยักษ์ใหญ่จากยุโรปอย่างน้อยหนึ่งทีม เตรียมยื่นข้อเสนอคว้าตัว เควิน เดอ บรอยน์ เพลย์เมกเกอร์ตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว หลังนักเตะกำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้เดอ บรอยน์วัย สามสิบสาม ปี เป็นหนึ่งในกองกลางที่ได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดในโลกในรอบทศวรรษที่ผ่านมา ด้วยสไตล์การเล่นที่เฉียบคม วิสัยทัศน์ที่เหนือชั้น และความสามารถในการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมอย่างต่อเนื่อง เขาคือหัวใจสำคัญของยุคทองแมนซิตี้ ภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลา โดยพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองครบถ้วนแม้ในฤดูกาลนี้เขาจะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานช่วงต้นซีซั่น แต่เมื่อกลับมาลงสนามในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล เจ้าตัวก็ยังคงทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ทั้งการแอสซิสต์ที่แม่นยำและการควบคุมจังหวะเกมรุกของทีมอย่างยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตาม สัญญาฉบับปัจจุบันของเขากับแมนซิตี้กำลังจะหมดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ และยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการเรื่องการต่อสัญญาใหม่ ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าทั้งตัวนักเตะและ สโมสรอาจมองเห็นว่า ถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงจากรายงานของสื่อดังในยุโรประบุว่า มีทีมระดับหัวตาราง จากลาลิกาสเปนและซาอุดีอาระเบียที่จับตามองสถานการณ์ของเดอบรอยน์อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะทีมอย่างบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดและทีมเศรษฐีน้ำมันอย่างอัลฮิลาลและอัลนาเซอร์ ที่พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยก้อนโตเพื่อดึงจอมทัพรายนี้ไปร่วมทัพทั้งนี้ ตัวแทนของเดอบรอยน์ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หรือปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวแต่อย่างใด ขณะที่ฝั่งแมนซิตี้ก็ยังไม่แสดงท่าทีชัดเจนว่าจะเดินหน้าเจรจาต่อสัญญากับแข้งคนสำคัญรายนี้ หรือไม่แฟนบอลทั่วโลกจึงต้องลุ้นกันต่อว่า บทสรุปของมิดฟิลด์เดอะเบลเยียมรายนี้จะเป็นอย่างไร เขาจะอยู่ต่อกับเรือใบสีฟ้า เพื่อปิดตำนานกับทีมในแบบที่เขาสร้างมา หรือจะเลือกบทใหม่ในอาชีพเพื่อหาความท้าทายก่อนแขวนสตั๊ดตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้มีลุ้นเดือดแน่นอน หากเดอบรอยน์กลายเป็นฟรีเอเย่นต์ที่มีหลายทีมหมายปอง